มาแล้วฝนชุดใหม่ปี หกแปด อีก ห้า วันรับมือ มรสุมแรงขึ้น ฝนตกหนักภาคใต้ ไทยตอนบนหนาวเย็นอีกรอบพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามสภาพอากาศหนาวเย็นบริเวณพื้นที่ประเทศไทย พื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือชุดต่อไป รวมถึงคาดการณ์อากาศหนาวเย็นและฝนในอีก สิบห้า วันล่วงหน้า จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังที่ด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงนี้หลายพื้นที่เลยนะครับ ในตอนเช้า รวมถึงในตอนกลางวัน ฟ้าหลัว เหมือนจะมีหมอก จะว่าเป็นหมอกก็ไม่ใช่ จะว่าเป็นเมฆก็ไม่เชิงนะครับ ซึ่งทัศนวิสัยในการมองเห็นต่ำ ฟ้าออกหลัวๆออกเป็นสีแดงๆ ความรู้สึกชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นก็ไม่มี รวมถึงการหายใจไม่ค่อยสะดวกมากนัก ก็เป็นอีกปัจจัยที่ด้านของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ หรือลมหนาวประจำฤดูที่มีการอ่อนกำลังลงบ้าง ดังนั้นการสะสมของฝุ่นละออง หมอกควัน และก๊าซพิษ ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น เนื่องจากลมที่พัดกระจายในด้านของควันและสภาพอากาศก็ย่อมมีน้อยนะครับ ดังนั้นการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันก็จะเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้ บวกกับในช่วงนี้มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลง ก็จะทำให้มีหมอกในตอนเช้า รวมถึงอากาศที่ไม่ค่อยระบายถ่ายเท ก็ทำให้เกิดกลุ่มควันขึ้น ดังนั้นทั้งกลุ่มควัน ทั้งหมอกก็ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นโดยเฉพาะในช่วงเช้า ดังนั้นในช่วงนี้ออกจากบ้านต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดจากภัยเงียบ จากฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เราอดทนไปก่อนนะคะประมาณ ห้า วัน หลังจากนั้น ยี่สิบหก มกราคมในช่วงดึก ก็จะมีบริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะมาช่วยเราแล้ว ช่วยในที่นี้ก็จะพัดพาฝนที่สะสมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยเอาไว้ ให้ออกจากประเทศไทย ซึ่งจะแผ่ลงมาปกคลุมในรูปแบบของบริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมจากประเทศจีนทางตอนใต้ เลื่อนลงมาที่เวียดนามทางตอนบนและสปป.ลาว รวมถึงบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ ก่อนที่จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน และหลังจากนั้นจะกระจายมาที่ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนก็จะมีลมกระโชกแรง ส่วนภาคใต้คลื่นลมก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ รวมถึงจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามา ตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มกราคมบริเวณภาคใต้ ส่วนประเทศไทยทางตอนบนมีแค่ลมนะครับ ไม่มีฝน มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดพาอากาศที่แห้งและเย็นเข้ามาปกคลุม ในช่วงแรกนะครับก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อน ในช่วงหลังก็จะมีอากาศหนาวเย็นลง จะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ ซึ่งมวลอากาศเย็นระลอกนี้ก็จะมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ก็จะทำให้มีอุณหภูมิลดลงอีกนะครับ ในด้านของการลดลงของอุณหภูมิในรอบนี้ จะไม่เท่าในรอบที่ผ่านมานะครับ เพราะในด้านของมวลอากาศเย็นในรอบที่ผ่านมา ก็เป็นกำลังแรงนะครับ รวมถึงในด้านของการแผ่ลงมาปกคลุม บริเวณเส้นไอโซบาร์ที่ลึก ถี่ และต่อเนื่อง จึงทำให้มีอากาศหนาวเย็นลงกว่าในรอบอื่นๆ ส่วนในรอบนี้บริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ถึงแม้ว่าจะแผ่ลงมาที แผ่ลงมาต่อเนื่อง แต่ความลึกยังไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็จะไม่ใช่ในช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดเหมือนรอบที่ผ่านๆมา แต่ก็ยังคงมีอากาศหนาวเย็นเข้ามาอยู่ ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ตอนบน และหลังจากนั้นนะครับ ยี่สิบหก มกราคม จนถึงในช่วงวันที่ สิบเก้า มกราคม ก็จะมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่อง จากนั้น สามสิบ มกราคม จนถึงในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงบ้าง และจะแผ่ลงมาปกคลุมแบบแผ่วๆ ในช่วงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ จนถึง สาม กุมภาพันธ์ ซึ่งจะเป็นมวลอากาศเย็นย่อมๆที่แผ่ลงมาปกคลุมนะครับ แทบจะไม่เห็นบริเวณเส้นขอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นเลย ดังนั้นการแผ่ลงมาแบบแผ่วๆ ก็จะทำให้พอมีอากาศเย็นเข้ามาบ้าง บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ก็ยังคงพอได้สัมผัสกับอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ ส่วนภาคอื่นๆ ในช่วงเช้าก็ยังคงมีอากาศเย็น ส่วนในตอนกลางวันอากาศก็จะอุ่นขึ้นร้อนขึ้นนะครับ มวลอากาศเย็นค่อยๆถอยไปเรื่อยๆ แต่จะไม่หมดซะทีเดียวนะครับ ก็ยังคงมีแผ่ลงมาปกคลุมเป็นบางช่วง แต่ความต่อเนื่องและความแรงก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์ยังคงมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมนะครับ แต่ก็จะมาเป็นช่วงๆ เป็นลักษณะของการแผ่ลงมาปกคลุม จากมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงแล้วนะครับ ลักษณะของการแผ่เสริมก็จะค่อยๆห่างไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นในด้านของอุณหภูมิก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังจากในช่วงเดือนมกราคมเป็นต้นไป ส่วนฝนนะครับยังไม่มีเข้ามาเลยในช่วงนี้ หากโมเดลเปลี่ยนแปลงให้มีฝนเข้ามา แอดมินจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ ต่อไปนี้จะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศ จากผอ.สมควรต้นจาน ในช่วง สิบห้า วันล่วงหน้า ในช่วงแรก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มกราคม มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน เริ่มอ่อนกำลังลง ทิศทางลมเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ และอากาศจะอุ่นขึ้น เดินทางสัญจรระวังหมอกในตอนเช้า ลมที่อ่อนเฝ้าระวังฝุ่นสะสมนะครับ ที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น ก่อนออกจากบ้านก็ต้องสวมหน้ากากอนามัย ส่วนภาคใต้จะมีฝนน้อยลงนะครับในช่วงนี้ และคลื่นลมก็อ่อนกำลังลงเช่นกัน หลังจากนั้น ยี่สิบหก มกราคม ถึง ยี่สิบแปด มกราคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคอีสานทางตอนบน ลมแรงบริเวณภาคอีสาน ภาคตะวันออก เฝ้าระวังอากาศที่เปลี่ยนแปลง ส่วนภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง คลื่นลมก็จะแรงขึ้นตามไปด้วยนะครับ เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์คลื่นลมแรงอย่างใกล้ชิด จากนั้น ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน แต่เริ่มอ่อนกำลังลง อากาศอุ่นขึ้น ลมเริ่มเปลี่ยนทิศ โดยมีลมทิศใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกเป็นบางเวลา ส่วนฤดูหนาวยังไม่สิ้นสุดนะครับ ลมอ่อนกำลังลง ต้องเฝ้าระวังการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน โดยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ฝนจะน้อยลง ดังนั้นก่อนออกจากบ้านในช่วงนี้ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย โดยต่ำสุด สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาและสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบ องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีกเล็กน้อย โดยต่ำสุด สิบสองถึงสิบเจ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสอง องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็น จะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบหกถึงสิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง อากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นๆตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ตั้งแต่สงขลาลงมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ